เรื่องกำมะถันที่ผสมมากับปุ๋ยเคมีในนาข้าว ความจริงแล้วผมก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆท่านคงจะเข้าใจแล้วก็รู้ถึงบทบาทธาตุตัวนี้บ้างพอสังเขปแต่พอช่วงหลังเนี่ยผมได้ยินคำถามของเพื่อนๆที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของกำมะถันกับพืชเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร แล้วทำไมถึงต้องมีกำมะถันปนมาในปุ๋ยธาตุหลักอยู่ด้วยในปุ๋ยบางกลุ่มบางประเภททำความเข้าใจกันก่อนนะครับเพื่อนๆว่าธาตุกำมะถันเนี่ยมันมีความสำคัญโดยตรงต่อโครงสร้างคลอโรฟิลล์พืช มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์แสงโดยตรง เวลาเราใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงๆ มันมักจะมีเรื่องคาใจเราอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าความเขียวของข้าวไม่สมบูรณ์ มันจะเขียวที่อยู่ในลักษณะไม่ปกติ ไอ้เจ้าปัญหาธาตุกำมะถันที่พืชเราขาดเนี่ยเรามักแยกไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆระหว่างไนโตรเจนขาดกับกำมะถันขาดอาการคล้ายกันเลย ถ้าไม่มีประสบการณ์มากพอเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะวิเคราะห์รวมๆว่ามันคืออาการขาดไนโตรเจน จึงทำให้ข้าวมีลักษณะโครงสร้างของคลอโรฟิลล์ที่ไม่สมบูรณ์ แท้จริงแล้วมันอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เพื่อนๆเข้าใจก็ได้นะครับ ให้เพื่อนๆรับรู้แล้วก็เข้าใจในวันนี้เลยนะครับว่าไนโตรเจนมีความสำคัญเท่าใดกำมะถันก็มีความสำคัญไม่แพ้ไนโตรเจนเลยครับ นี่คือเรื่องที่สำคัญที่หลายๆคนหลงทางกับการใส่ปุ๋ยแล้วข้าวเขียวไม่ปกติ ส่วนหนึ่งมาจากต้นข้าวขาดธาตุกลุ่มนี้ครับ พิจารณาเพลินๆเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ดีแหละถูกไหมเวลาเราเติมให้กับข้าวเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ประสิทธิภาพและกระบวนการทำงานของพืชมันปกติอย่างที่เราคิดถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่ามันจะมีบทบาทที่ใกล้เคียงกับไนโตรเจนก็ตามแต่นะแต่ว่าไนโตรเจนเนี่ยมันมีคุณสมบัติแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนคุณสมบัติในตัวมันเองได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นร้อนไม่ว่าจะเป็นหนาวไม่ว่าจะเป็นฝนหรือแม้กระทั่งปริมาณน้ำมันเคลื่อนที่ได้โดยง่ายและเปลี่ยนสถานะตัวเองได้โดยง่ายแต่กำมะถันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพื่อนๆมันมีคุณสมบัติการเป็นกำมะถันอย่างไรมันก็คงสภาพกำมะถันอย่างนั้นแต่ว่าเรื่องที่ควรระวังอย่างหนึ่งกับการใช้กำมะถันในปริมาณสูงๆกับนาข้าวก็คือเรื่องของการคงเหลือแล้วมันทำให้เกิดปัญหาดินเป็นพิษพอดินมันเป็นพิษปุ๊บมันก็ทำให้ไปตึงธาตุตัวอื่นด้วยมันก็เลยทำให้ข้าวมีอาการขาดธาตุตัวอื่นตามมานี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นเวลาเพื่อนๆจะพิจารณาใช้กำมะถันกับนาข้าวจะต้องคำนึงถึงความต้องการของต้นข้าวด้วยว่ามันอยู่ในสภาพที่ต้องเติมกำมะถันลงไปหรือไม่เพราะถ้าเราใช้ในปริมาณที่สูงเกินไปมันก็จะทำให้ค่าของความเป็นซัลเฟตมันสูงขึ้นพอมันสูงปุ๊บมันก็จะไปส่งผลให้กับการเคลื่อนที่ของธาตุอาหารตัวอื่นนั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าไอ้กำมะถันเนี่ยมันไม่สามารถเดินทางได้เองบนดินนะอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่มันจะมีโอกาสที่จะตกค้างแล้วก็เกิดความเป็นพิษในดินได้สูงกำมะถันมีค่าความเป็นกรดนะครับเพื่อนๆดังนั้นเราจึงเอากำมะถันเข้าไปแก้ปัญหากับนาที่มีสภาพความเป็นด่างสูงอันนี้ก็คือสาระสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะเอามาฝากให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันสำคัญระดับไหนแล้วถ้ามองลึกลงไปมากกว่านั้นอีกมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันจะเป็นโครงสร้างหลักของอะมิโนที่ผลิตโปรตีนพืชส่วนนี้ก็สำคัญนะครับ